สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามโดยเฉพาะเรื่องราวจากต่างประเทศที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในประเทศไทยนะครับ มีรายงานข่าวจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับว่าวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ทางด้านเจค ซัลลิแวนซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านนโยบายด้านความมั่นคงแห่งชาติ ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับ ได้โทรศัพท์ มาที่ประเทศไทย เพื่อที่จะคุยกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงด้านความมั่นคงของประเทศไทย นั่นก็คือทางด้านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ซึ่งเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.การพูดคุยนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ ที่ ผ่านมานะครับ ก็คือวันจันทร์ที่เก้า กุมภาพันธ์ เขาบอกว่าแจ็ค ซัลลิแวนนั้นเน้นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐซึ่งเป็นพันธมิตรต่อกันมาอย่างยาวนานบนพื้นฐานของการสร้างสันติสุขและก็เสถียรภาพ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับที่ปรึกษาของประธานาธิบดีโจไบเดน ได้แสดงความวิตกกังวลเกี่ยวกับการจับกุมผู้ประท้วงทางการเมืองและก็การพิจารณาคดีเกี่ยวกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ แจ็ค ซัลลิแวนยัง บอกว่าพวกเขานั้นวิตกกังวลอย่างยิ่ง ที่มีต่อสถานการณ์ในปัจจุบัน ในเรื่องเมียนมาด้วยอย่างไรก็ตามเนี่ยทำเนียบขาวก็ยังไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมในประเด็นดังกล่าว นี่เป็นการรายงานข่าวนะครับเป็นครั้งแรกที่ ยุคของโจไบเดนว่ามีการโทรศัพท์มาพูดคุยเรื่องของ การดำเนินกฎหมายเกี่ยวกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมเคยพูดถึงประเด็นนี้ว่าหลังจากนี้เนี่ยนะฮะสหรัฐอเมริกานั้นอาจจะกดดันไทย เรื่อง มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ผ่านการเคลื่อนไหวของบรรดาม็อบนี่แหละนะ ยังไม่ทันไรเลยมาแล้วนะฮะสหรัฐอเมริกานั้นเริ่มเข้ามายุ่มย่าม นะครับ กับสถานการณ์การเมืองในประเทศไทย แน่นอนครับ การเคลื่อนไหวของบรรดากลุ่มม็อบที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ ก่อนหน้านี้หลายคนก็ออกมาวิเคราะห์วิจารณ์ว่า มีสหรัฐอเมริกานั้นอยู่เบื้องหลัง หรือไม่ นะครับวันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่า สิ่งที่หลายคนวิเคราะห์หลายคนคาดการเอาไว้ อาจจะเป็นจริงก็ได้เพราะไม่อย่างนั้นสหรัฐอเมริกานั้นจะมาเป็นเดือดเป็นร้อน เพื่ออะไร นี่แหละนะครับ เป็นสิ่งที่เราจะต้อง ดูกันต่อว่าในยุคของโจไบเดน จะมากดดันประเทศไทย กับเรื่องนี้ อย่างไรต่อไป และจะใช้เรื่องนี้เป็นประเด็นทางการเมือง กับประเทศไทย ในการที่จะสร้างมาตรการอื่นๆตามมาหรือไม่ จับตาดีๆนะครับ เราคนไทยไม่ต้องการให้สหรัฐอเมริกานั้นเข้ามายุ่มย่าม กับเรื่องภายในของประเทศไทยครับ